หน่อยแอบมองผัวฉันเหรอ
นี่ที่รักคุณจะไปไหนอะ
คุณคุณทำอะไรอะคะ
คุณทำอะไรอะ
ก็มันมองคุณอะคุณเป็นผัวฉันฉันมองคุณได้คนเดียวเข้าใจไหม
ฉันจะมองผัวคุณได้ยังไงอะคะ ฉันตาบอด
ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
คุณช่วย ไปล้างเนื้อล้างตัวให้ฉันหน่อยได้ไหมอะคะ พอดีว่าฉันไม่รู้ห้องน้ำไปทางไหนอะค่ะ
ได้ครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับมันมานี่
คุณ
คุณคะ
คุณชอบมันใช่ไหมงั้นเราเลิกกัน
คุณมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาตาบอดถ้าหากว่าคุณไปทำอะไรเขานะแล้วถ้ามีคนมาเห็นนะเขาจะคิดกับคุณยังไง ผมจะพาเขาไปล้างตัว
ข้ออ้างของคนเจ้าชู้ฉันไม่ให้คุณไป
ปล่อยนะ
ถ้าคุณไป เราเลิกกัน
เออ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน เราไปกันเถอะครับ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ หมดแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ทำไมคุณดีจัง ไม่เห็นเหมือนแฟนคุณเลย
เธอก็เป็นแบบนี้แหละครับเธอร้ายกับทุกคนแต่เธอก็มีดีนะครับ
ดี ดียังไงเหรอคะ แฟนของคุณน่าจะโทรมาแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
แป๊บหนึ่งครับ
คุณอยู่ไหนอะ
เราเลิกกันแล้วนี่คุณจะโทรมาทำไม
อ๋อเป็นเพราะอีนางนั่นใช่ไหม
ถ้าจะโทรมาแล้วพานแบบนี้แค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไหมครับ ถือซะว่าผมขอโทษเรื่องไอติมนะ
ได้ค่ะ
ระวังนะคุณค่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณค่อยๆนั่งนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมปิดหน้าผมปิดหน้า
นี่ <laughs> สมน้ำหน้า เห็นไหมล่ะ สุดท้ายแกก็คิดจะแย่งผัวฉัน
คุณ ผมสุดจะทนกับคุณแล้วนะ ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้อีก อย่าหาว่าผมไม่เตือน คุณไม่เป็นอะไรนะครับ เราไปกันเถอะครับ ปล่อยให้อีแก่นี่มันเป็นหมาบ้าอยู่คนเดียวนี่แหละ ค่อยๆลงนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ